สามารถจะแปล
อืม
ทีนี้ ที่เราอยากรู้อ่ะคือแต่ก่อนเราเข้าใจว่าเอ๊ะคนตายแล้วไปเลยไม่อยู่ใช่ไหมเออ
อืม
ตอนนี้พอเจอหลายๆเรื่องก็อ่ะตกลงตายแล้วก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหน
อ๋อมันยังเวียนว่ายตายเกิด มันด้วยเหตุผลก็คือว่า จิตเขาไม่สามารถหลุดพ้น จิต มันยังมีข้อมูลอยู่เพราะฉะนั้นหมออย่าพยายามที่จะหาข้อมูลให้จิตมันเสพ เมื่อจิตไม่มีข้อมูลจะเสพจิตจะว่างจิตจะไม่มีอะไร ปัญหาของมนุษย์ที่เวียนว่ายตายเกิดทุกวันนี้ก็เพราะว่า ให้อาหารแก่จิตเมื่อจิตได้กินอาหารแล้ว จิตก็จะส่งข้อมูลเนี่ยเข้าไป memory เป็น memory เสร็จแล้วไอตัว memory ตัวนี้จะเป็นวิบากกรรมให้เรากลับมาเกิดตาม
อืม
ที่เรา memory
อืม
เพราะฉะนั้น การที่เราอยู่ในโลกเนี้ย เราจะอยู่ยังไงที่จะต้องไม่กลับมาเกิดก็คือ leave out ข้อมูลในทุกภพทุกชาติทิ้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ติดในภพในชาติไม่ติดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือเคลียร์เอาข้อมูลออกไปทิ้ง
อืม
อืม เหมือนเรารู้อะไรเราเห็นอะไร เราจำได้นะเราเข้าใจนะเราเออเนี่ยเราก็เก็บเป็นเป็นแผ่นดิสไปเลยแล้วก็ต่อไปนี่จิตมันก็จะทำตามข้อมูลที่มันเสพสิ่งที่ดีที่สุด ให้จิตวิญญาณของเรา ซึมซับอะไรและไหลผ่านไปเรื่อยๆไม่เก็บเป็นข้อมูลแต่ถ้าถามว่ามันยังมีข้อมูลความจำได้มีไหมมีแต่เราไม่ยึดถือเราก็เป็นอิสระแต่มนุษย์ไม่อิสระเพราะยังยึดถือในความจำได้หมายรู้อยู่
อืม
อืม เพราะฉะนั้น อย่าพยายามไปเรียนรู้ในโลกนี้ให้มาก ยิ่งเรียนรู้มากยิ่งรู้มากยิ่งเข้าใจมากยิ่งเก็บมากทุกข์มาก
ยิ่งทุกข์มาก
ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้
อืมใช่ อืม
อืม นั่นแหละคือปัญหา
อันนี้ อะไรนะก็นี่ควรจะก็ไม่ควรดูหรือไง
คือจริงๆแล้ว ดู ต้องดูที่จิตเราไม่ใช่ไปดูเอาเรา เราเห็นภาพนี้กระทบที่ที่ที่ตาเราคราวนี้สมองเราก็ทำงาน แต่เราต้องเห็นภาพปุ๊บกลับไปดูที่จิตเราถ้าจิตเรา รู้ปุ๊บจิตเรานั้นไม่ memory ให้มันไหลไปเรื่อยๆนั่นดีแต่คนเนี่ยมันก็เข้าสมองกันทั้งนั้นน่ะการเข้าไปที่สมองปุ๊บมันก็จะเป็นบันทึก memory และตีความหมายนั่นก็คือ สมมุติบัญญัติเข้าไปว่ามันอย่างนั้นมันอย่างนี้ มันไม่ดีก็อินไม่ดีก็อินนั่นแหละคือตัวปัญหา
มันเรียกว่าคิดตามเปล่าวะ
อืม
เหมือนดูแล้วคิดตามไปด้วยไปเรื่อยตลอด
อืม มัน
เอาละมันเอาไงดี
ก็คือ
ดูได้ดูได้
หมออยากเกิดอีกไหมล่ะ
ก็ไม่อ่ะ
ก็ไม่อยากเกิดก็อย่าพยายามหาข้อมูลสิ
ดูได้เล่นๆเลย
คือเราเราจำได้ตอนนั้นเจอมาม่าครั้ง ก่อนๆเนี่ยนะ
อืม
มาม่าไม่รู้จำได้หรือเปล่าเราเคยถาม คล้ายๆอย่างเงี้ยแล้วมาม่าก็บอกโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวไปรอเออไป
อืม
ไปรอ รอเจอพระศรีอานแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยนานแล้วนะเราจำคำนี้ตลอดเลย
อืมอ่า ก็ก็ก็ได้ถ้าเราจะไปรอพระศรีอานเนี่ย
ตอนนี้
เราก็จะไปเสวยความสุขถ้าเราเออโอเคนะหมอถ้าเรารอพระศรีอานเนี่ยเราก็ ยุคนั้นเนี่ยจะเป็นยุคแห่งความสุขทั้งหมด
อืม
เป็นยุคแห่งความสุขทั้งหมดเลยก็คือหมายความว่าเกิดมายังไงมันก็สุขละแล้วพอตายไปมันก็จบนั่นหมายถึงว่ายุคพระศรีอานเนี่ย มันก็จะเป็นตอนเราเจอแรกๆเนี่ยมันก็มีความสุขแล้วแล้วพอมันความสุขมันไม่รู้จักคนไม่รู้จักตายคนมันก็แน่นโลกแน่นโลกมันก็จะย้อนกลับไปสู่ยุคเสื่อมอีกเหมือนกันนะคะหมอ
อืม
อืม
แล้วเอาไงเนี่ย
อ่าเอายังไงก็หมายความว่า เราไม่ต้องคิดว่าเราจะเอายังไงเราไม่เอายังไงทั้งนั้นว่าจะอยู่ยังไงก็ไม่เอาอะไรทั้งนั้นคือหมายความว่าไม่เอาอะไรก็หมายความว่า ไม่เก็บข้อมูล แต่ถ้าจิตเราเนี่ยมันยังเหลือข้อมูลจะมาเกิดตาทันพระศรีอริยเมตไตรอยู่มันก็ดี แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าเราเก็บข้อมูลเยอะๆตายไป ไม่ทันเกิดกับพระศรีอริยเมตไตรเพราะอยู่ไปอยู่กับข้อมูลมากมายก่ายกองวนอยู่นั่นน่ะมันก็เป็นคือปัญหานะ
เราก็ไม่ได้อยากเกิดหรอกแต่ทีนี้เราก็แต่ก่อนเข้าใจว่าเออคนตายแล้วก็จบใช่ไหมเอ้า
อืม
แต่ว่าตายแล้วยังไม่จบนี่ต้องไป
ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะตามพระพระต้าอานหรือพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย เอาถูก memory ไว้อย่างนี้แล้วเราก็ต้องไปเกิดตรงนั้นแล้วเราก็ไปจบเอาตรงนั้นแต่ว่ามันนานนะ
อืม
อืมนานมากไปเกิดตรงนั้นอายุก็ยาวเป็นสุขยาวอีกเดี๋ยวติดสุขอีกเออติดสุขอีกเออแล้วก็ทีนี้ก็มีความหวั่นไหวอีกมันก็จะเสื่อมอีกนั่นแหละเพราะว่าทุก
แปดหมื่นปี
เรียน
อย่างมันมีของคู่ไงมีดีมีเสียเนี่ย
ก็ไม่เอาอ่ะอย่างนี้ก็ไม่อยากเอาอ่ะแต่ทีนี้จะไปทางไหนต่อแล้วเนี่ยไปไม่ถูกเลย
อ๋อไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องไปไหนนะ แค่อยู่กับปัจจุบันด้วยความที่ไม่ memory ก็แค่อยู่กับปัจจุบันก่อนแล้วเป้าหมายของเราบอกว่าเราจะกลับ Milky Way
อืม
อืมกลับทางช้างเผือกเลยกลับทางช้างเผือกเลยและที่สำคัญที่สุดอะไรก็ช่างมันไม่ไม่ memory ให้จิตเราเนี่ยไม่มีอะไรพันธะผูกพันไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรพอตายปุ๊บมันเบาละมันเบามันไปง่ายละมันไม่มี ไม่มีเป้าหมายที่จะ ไปตามข้อมูลของจิตละมีแค่เป้าหมายเดียวก็คือ Milky Way
อันนี้มันเป็นศูนย์ไหม Milky Way เนี่ยมันจะเป็นศูนย์ไหมเข้าไปแล้วเจอความว่างอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ มันกลายเป็นพลังงานเลยค่ะ
เป็นพลังงานที่ไม่ต้องเวียนกลับมาอีก
ไม่กลับแล้วค่ะแต่ว่า มันไม่กลับแล้วแต่มันจะกลับมาได้ก็ต่อเมื่อมันเหมือนสะเก็ดดาวกลับมามันก็จะเป็นมันไม่มีเราอยู่แล้วมันไม่มีเราอยู่แล้ว
อืม
เพราะเรามันหมดไปแล้ว
มาเรามันหมดไปแล้วแต่มันจะมาเป็น
ครับ
พลังงาน มันจะเป็นความบริสุทธิ์อีกละ
เหมือนลมที่พัดมาในโลกนี้นะมาทำให้โลกเย็นมา
อืม อืมนั่นแหละ
คือมันก็ต้องดีกว่าแน่เลยเพราะว่าไอเวียนไปเวียนมานี่มันเหนื่อยอ่ะ
ดีดี ดีดีกว่า หมอเพราะฉะนั้นมีหน้าที่อย่างเดียวถ้าไม่อยากเกิดก็คือไม่เก็บข้อมูล อันนั้นก็อยากรู้อันนี้ก็อยากเห็นเอาไอ้นั่นอันนี้เอาอะไรไม่ได้สักอย่างไม่เอาแล้ว มันคือความเป็นปกติเป็นธรรมดา แต่ทุกวันนี้เราไม่ปกตินะเราอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากไป
มีชอบมีเกลียด
อืมมีชอบมีเกียรติมีขันธ์ห้าตัวร้าย
รัก
มีเราเมื่อไหร่มีขันธ์ห้าเมื่อนั้นนั่นก็คือตัวตัวกำเนิดของเราเลยแหละ ไม่มีเราปุ๊บก็มีขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือคือตัวที่ทำให้เรา วนอยู่ใน โลกนี้ไม่มีที่สิ้นสุด
เออเนาะ
อืม
แต่ก่อนก็เคยคิดนะนึกว่าเอ่ออะไรนะเอ่อตายไปแล้วก็ไปจบละ
อ๋อ มันจะไม่จบมันจะจบได้ยังไงในเมื่อ
มันไม่จบ
เอ่อมันยังมีข้อมูลอยู่
มีเชื้อ
มีเชื้ออยู่
จะลบ
อืม
จะลบออกยังไงอ่ะ
จะลบออกยังไงก็คือไม่เสพไม่เสพข้อมูลที่อินกับข้อมูลแค่รู้จบรู้จบรู้จบชีวิตเรามีแค่หนึ่งขณะไม่ได้ยาวไม่ได้สั้นหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะที่มีสัมติสัมปชัญญะการรู้ตัวอยู่เสมอเสมอสัมปชัญญะการรู้ตัวว่าไม่ไหลไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดดับเกิดดับดูขณะหนึ่งขณะหนึ่งแล้วก็จบคำว่า now ปัจจุบันขณะ
ว่าธรรมก็คือสติปัฏฐานนะมะ
ค่ะ
สติปัฏฐานสี่ยืนเดินนั่งนอน
อืม
จะทำได้ขนาดไหนก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องสร้างข้อมูลถ้าเราสร้างข้อมูลเราก็จะสงสัยอีกว่าฉันทำได้ยังไงแล้วฉันไปยังไงล่ะไม่ คือมีเป้าหมายที่มั่นคงเลยเหมือนยิงลูกศรเหมือนพระพุทธเจ้ายิงลูกศร ตึ้งเดียวถึงเป้าหมายนั่นแหละ ก็คือเป้าหมายคือฉันไม่อะไรกับอะไรแล้วฉันจะไปมิลกี้เวย์แล้วเป้าหมายนั่นก็คือให้ระลึกถึงตรงนั้นเหมือนเราเดินทางด้วยจิต ที่ชินกับทางเส้นนี้พอถึงจิตมันสุดท้าย จิตมันเคยเดินทางเส้นนี้มันก็พุ่งไปตรงนี้เหมือนลูกศรเข้าหาเป้าหมายอะค่ะ
อ๋อ ก็ แล้วแล้ว ทุก คนที่ตามมาม่านี่ก็ต้องทำตามทำแบบเนี้ยเหรอคะหรือว่ายังไง
ค่ะก็เป็นแบบนี้ค่ะ คือทุกคนเขาจะรู้เลยว่า เขาจะรู้เป้าหมายของม้า เพราะม้าเนี่ยไม่สามารถ คือแค่คิดถึงม้ามันก็จะมีพลังงานเนี่ยมันจะมีพลังงานที่บางคนเนี่ยเขา เอ่อพูดตรงๆก็เหมือนกับว่า
คิดถึงมา
คิดถึงม้าหนึ่งเคยรู้จักม้า แล้วเวลาไปไหนเดินทางไปไหนจะมีแสงสว่างจากม้าเนี่ยคอยดูแลหรือคอยตามเขาไป คือคน คนที่เขาอยู่กับม้าเนี่ยอ่าเวลาเขาเดินทางไปไหนเนี่ยเขา เขาจะ เก็บงานให้เราได้ด้วยคือ เฮ้ยคนคนนี้มีแสงสว่างว่ะตามเขาไปนั่นแหละคือคนเก็บงานให้ม้า หมอหมอเข้าใจไหม
ยังไม่ค่อย
ยัง
คือ ม้าเนี่ยเป็น เหมือนม้าเนี่ยเป็นตัวพลังงานแล้วพลังงานของม้าเนี่ยคือพลังงาน ของมิลกี้เวย์แล้วพลังงานม้าเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งแล้วแสงพลังงานของม้าเนี่ยจะอยู่กับคนที่รู้จักม้าทุกคน
เครือข่าย
ก็ก็ก็อย่างเราเราก็รู้จักม้า แต่นี้ เอ๊ะ แต่เราก็ไม่ได้ไปหาไม่เจอกันนานเลยเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรคือยังไงเสีย
หาย
หมอจะไปที่ไหนหมอก็จะมีแสงสว่างของม้าอยู่กับหมอแต่ถ้ามันจะสว่างมากสว่างน้อยมันขึ้นอยู่ที่หมอ แต่แสงนั้นก็ยังอยู่กับหมอก็คือพลังงานของม้าเนี่ยมันจะเป็นพลังงานจักรวาลก็คือม้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่า ม้าแจกเทียนให้หมอไปจุดเทียนไปให้หมอแล้วหมอเนี่ยจะพยายามที่จะต่อไส้เทียนให้มันสว่างขึ้นเรื่อยๆหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็หมายความว่าอาจุดเทียนให้หมอไปแล้วนะ อ่าหมอจะทำ เทียนของหมอให้สว่างด้วยกันพยายามที่จะอยู่กับปัจจุบันนั้นให้แสงสว่างมันคงทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ว่าหมอจะอยู่ที่ไหนถึงเวลาหมอได้กลับแน่ถ้าหมอไม่ติดข้อมูลของหมอจนเกินไปเหมือนหมอไปเสพข้อมูลจนหมอไม่รู้เลยว่าโอ้มันมีอะไรบางอย่างคอยช่วยให้เรากลับบ้านนะอะไรอย่างเงี้ย อืม บางทีบางที เราไปดึงเขาออกจากข้อมูลเขาก็บอกว่าโอ๊ยไม่ได้ฉันยังไม่ไปฉันยังสนุกสนานอยู่เลยฉันยังกินอร่อยอยู่ฉันยัง
หลง หลงโลก
เอ่อหลงโลกอยู่ยังไปไม่ได้พอใจอยู่กับโลกเออตามใจอะไรเงี้ย
ครับ
โลกเป็นแค่มายา อยู่ อยู่ในแต่ละขณะนั้นให้อยู่เหนือโลกก็ไปทางจักรวาลเลย พ้นแรงโน้มถ่วงของรักโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาภาวะโลกโลกให้ได้โดยวิธีไม่ ไปเสพอะไรจนเป็นอาจินพอใจอะไรจนเป็นอาจิน อาจินก็คือ เสมอเสมอเสมอ
อ้าวแล้วอย่างนี้ฟังเทปหลวงพ่อจะพูดถึงนรกอะไรอะไรการปฏิบัติธรรมนู่นนี่อะไรเราก็ตามนะอย่างนั้นได้ไหมหรือว่าไม่งั้นจิตมันก็มันก็เปิด
อืม อ๋อไม่ไม่ไม่คือหมอหมอหมายความว่า แค่ให้มันไม่ต้องไปอินกับมันแล้วก็ไม่ต้องไปเก็บมันเป็นข้อมูล อืม
พระ
ให้มันไหลไปเรื่อยๆให้จิตมันซึมซับ กายเป็นของปลอมจิตเป็นของแท้ จิตจะรู้เองว่าอะไรดีอะไรไม่ดีและจิตจะรู้เองว่าซึมซับอะไรได้ซึมไม่ซึมซับอะไรได้ให้ฟังจิตให้ใช้จิตให้เป็นถ้าใช้จิตไม่เป็นนั่นคือตัวปัญหา ไอ้ตัวสมองเนี่ยมันชอบหาข้อมูลมาให้จิตเสพ เพราะฉะนั้น จิตเนี่ยมันเลือกอะไรไม่ได้มันก็เสพเสพจนกระทั่งว่า ไม่รู้ดีไม่รู้ชั่ว มันแน่นไปหมดมันก็กลายเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะค่ะ
อืม
อืม ที่คนมีโรคภัยไข้เจ็บมาจากจิตส่วนใหญ่เพราะจิตเสพไม่เลือก
ใช่เดี๋ยวนี้มันมีไอ้อันนั้นไงไอ้วิทยาการสมัยใหม่โทรศัพท์โอ้รับได้หมดเลยอะไรเงี้ยเปิดปุ๊บติดปั๊บ
อืม อืม เออนั่นแหละ นั่นแหละโอ้ยมัน
แต่ก่อนไม่มีอะไรพวกนี้ไม่รู้เรื่องสักอย่าง
คืนนี้ เราต้องเสพให้เป็นนะสมมติว่าเราเสพละครเนี่ย เราเสพละครเนี่ยเราต้องเสพให้เป็นนะถ้าเราเสพไม่เป็นโอ้โหเพลิดเพลินไปกับมันวิ วิตกวิจารไปกับมันเรื่อยๆนะแย่เลย
อืม
ถามว่าม้าดูละครไหมม้าก็ดูนะ ดูแล้วก็ดูดูเป็นบางอย่างบางบางบางอย่างนะดูแล้วไปดูใจตัวเองว่า ซึมซับส่วนไหนของละครมามันสอนเราได้เราเรามันอยู่ที่เราเสพ ของทุกอย่างมันมีดีมีเสีย แต่เรารู้จักเสพมันให้เป็นมันก็จะอยู่กับเราเป็นมันก็สอนเราเป็นทุกอย่าง ในดีมีเสียในเสียมีดี
ยังแยกไม่ค่อยจะถูก
ไม่ต้องไม่ต้องพยายามแยกหมอเพราะปัญหาของหมอมันไม่ได้อยู่ตรงไหน
คือก็
คือหมอทำอะไรทุกอย่างด้วยความคิด
ใช่
ถ้าหมอหยุด ไม่สนใจความคิด ไม่สนใจอัตตาความคิดมาจากอัตตาแล้วจิตของหมอจะยิ่งใหญ่และจิตของหมอเนี่ย จะเป็นตัวจัดการทุ่งทุกอย่างได้หมดเหมือนกับจักรวาลนี้แหละ มันจัดสรรทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบและสวยงามที่สุด
อืม
ไม่มีอะไรสวยงามเท่าจักรวาลไม่มีอะไรสวยงามแล้วเป็นเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบเท่าจักรวาล เพราะฉะนั้นไอเราเป็นแค่ธุลีของจักรวาลเนี่ย ปล่อยให้จักรวาลมันเคลียร์เองจัดการของมันเองเราก็แค่ไหลลื่นไปกับจักรวาลเท่านั้นเอง
อืม
อย่าเอาอัตตาไปยุ่ง อัตตาเป็นเหตุทั้งหมด อัตตาทำให้เกิดขันธ์ห้าขันธ์ห้าทำให้เกิดภพชาติปรุงแต่งไม่มีที่สิ้นสุด ทุกอย่างให้มันจบจบ เรื่องกี่ปงกี่ปีแล้วเราก็ยังมาหมุนอยู่นั่นน่ะหมุนอยู่นั่นน่ะบางทีเราเจ็บครั้งเดียวแต่เรา ตบหน้าตัวเองเราทำตอกย้ำกับความเจ็บซ้ำๆซ้ำๆความเจ็บมันก็หนาแน่นขึ้นกันล่ะและสุดท้ายความเจ็บมันก็ไหลไปตามภาวะของร่างกายมันกลายเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้เจ็บที่จิตประกาศสุดท้ายก็ไปเจ็บที่กายเพราะกายเป็นรังอยู่ของจิต
ทำได้มันก็น่าจะดีเนาะ
โอ้มัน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 ไม่ต้องคิดอะไรนะหมอแค่เรายอมรับมันทุกอย่างแล้วมันก็จบแต่ถ้าเราไม่ยอมรับเราก็จะมีอีโก้ตัวตนของเราเนี่ย
ฟังดี
คอยปรุงแต่งและผลักไสแล้วก็ยึดเหนี่ยว เป็นทุกข์
ปล่อยวาง
อืม สบายสบาย คือสิ่งเดียวที่เราจะบริหารเราให้ได้ให้ชินอยู่กับความสุขความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ภายนอกไม่ได้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันอยู่ในหัวใจของเรามันเป็นธรรมชาติมันเป็นของธรรมชาติมันเป็นความสวยงามในจิตวิญญาณของเราอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยเข้าไปดูแลไม่เคยเข้าไปใส่ใจแถมยังไม่พอเอาแต่เรื่องไม่ดีเข้าไปลกใจเราอีกเห็นไหม
มันว่างไม่เป็นไง
อืม
ชอบหา
เอาเอาขยะอารมณ์เข้าใจไหมเอาขยะอารมณ์ไปพอกพูนในจิตในใจให้มันหนาแน่นไปอีกแล้วก็โอ้นั่นแหละแล้วสุดท้ายก็ปวดปวดไม่เมื่อย อารมณ์เรานั่นแหละ